สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุยจิจะมา unbox หม้อไฟฟ้าใหม่นะคะกุยจิเลือกซื้อเป็นยี่ห้อ
ค่ะ
Simplus นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบแบรนด์นี้มากไหนๆก็เป็นเด็กหออย่างเต็มตัวแล้วเราก็น่าจะมีหม้อไฟฟ้าติดตัวไว้บ้างนะคะ
ใน
ตอนเปิดมาคือตื่นเต้นมาก อันนี้เป็นส่วนแรกนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นตัวนึ่งกุยจิว่าวัสดุเขาดีมากเลยแพ็คสินค้าก็คือดีมาก
เรื่องเลย
ดูใส่ใจสุดๆเลยค่ะตอนเปิดออกมานะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นเป็นฝาหม้อเนาะแล้วก็จะมีสกอตไบรท์ที่เขาแถมมาด้วยน่ารักมากเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟนะคะ
ส่วน
แล้วก็กุยจิว่าเขาห่อมาดี อันนี้คือส่วนของฝานะคะกุยจิชอบมากเลยอะมันมีความแบบมินิมอลเหมือนเจ้าหญิงเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวหม้อค่ะกุยจิชอบผิวสัมผัสของตัวหม้อนะคะ แล้วก็ตัวหม้อกับตัวส่วนนึ่งเนี่ยสามารถประกอบเข้าหากันได้ด้วยนะ
สำหรับใคร ดูแข็งแรงอยู่นะคะ อืม หนาดีนะ
มันไปแล้วนี่อยู่ข้างบนนี่
อ๋อไม่เมื่อกี้มันไม่ไป เออ
ไม่ใช่หม้อหุงข้าวหม้อไฟฟ้า
Simplus
อุ้ยอันบักใหญ่ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ใจเย็นมันมันกำลังแกะอุ้ยเขาแถมฟองน้ำล้างหม้อด้วย